ช่วงเกษตรเจาะแก้ว
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเกษตรอาสานะครับ พบกันทุกเช้าวันเสาร์แบบนี้แหละครับ ตี 5ถึงตี 5:30ทางสถานีโทรทัศน์โมเดิร์นไนน์นะครับ เราจะนำสาระความรู้ในแวดวงเกษตรมาฝากคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับจากการดำเนินงานในโครงการจัดระบบการปลูกข้าวปี 2554 ถึง 2556 นั้นนะครับ ก็ชี้ชัดเลยครับว่าสามารถบริหารจัดการการใช้น้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ 5-6 แสนครัวเรือนในพื้นที่เป้าหมาย 9 ล้านไร่ ซึ่งก็มีความตื่นตัวในการที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการปลูกข้าวจาก 2 ปี 5 ครั้งมาเป็นปีละ 2 ครั้งนะครับ ซึ่งก็ส่งผลให้สามารถแก้ไขปัญหาได้ในหลายส่วนครับ และที่สำคัญนะครับก็ยังสามารถที่จะลดต้นทุนการผลิตของเกษตรกรในการที่จะกำจัดโรคและแมลง ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ครับที่ต้องการให้เกษตรกรนั้นลดต้นทุนการผลิต เดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดของเรื่องนี้กันครับ สนับสนุนโดยกรมการข้าว กระทรวงเกษตรและสหกรณ์
โครงการจัดระบบการปลูกข้าวเนี่ยเริ่มแรกเนี่ยมันมีเหตุผลมาจากว่าเมื่อปี 2553 เนี่ยเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลระบาดนะฮะแล้วก็วิกฤตเรื่องน้ำเนี่ยชลประทานเราต้นทุนน้ำเราน้อยน้ำไม่ค่อยได้ลงอ่าง หรือตกไปที่อื่นไม่ตกลงอ่าง ก็ก่อให้เกิดโครงการนี้ขึ้นว่าเราจะทำยังไงที่จะทำให้เกษตรกรเนี่ยปลูกข้าวปีละ2ครั้งนะครับเพื่อจะลดการระบาดของเพลี้ยกระโดดลดอาหารของเขาจากที่เขาเคยปลูกอย่างต่อเนื่อง ปริมาณน้ำก็จะใช้น้อยลง ในส่วนของโครงการนี้จะดำเนินการในเขตชลประทาน ในภาคกลางและก็ภาค เหนือตอนล่าง ซึ่งพื้นที่ดำเนินการเนี่ยเราตั้งเป้าไว้ 9 ล้านไร่ การดำเนินงานในปีที่ผ่านมาเนี่ย ทำให้เกษตรกรเนี่ยสามารถที่จะ ลด การวางการใช้น้ำของประเทศลง 9 ล้าน ลูกบาศก์เมตรต่อปี อันนี้ก็เป็นประโยชน์ในเรื่องของน้ำสำหรับโครงการนี้ ในส่วนของต้นทุนการผลิตข้าวของเขาเองเนี่ยจากการสำรวจในปี 2555 เนี่ยก็ลดลงไปถึง 400 กว่าบาท ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นส่วนที่ไปสอดคล้องกับนโยบายของคสช.ในปัจจุบันพอดี ว่าในการดำเนินการโครงการนี้ก็ทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น ต้นทุนการผลิตของเกษตรกรก็ลดลง เกษตรกรก็มีความสุขนะฮะก็สอดคล้องกับนโยบายของคสช.ที่พยายามจะลดต้นทุนให้เกษตรกร แล้วก็เพิ่มความรู้ให้เกษตรกรในเรื่องของการที่จะทำยังไงที่จะ ปลูกข้าวนะให้ได้ผลผลิตดีด้วย แล้วเราก็จะมีการที่จะปลูกพืชหลังนาสลับ ถ้าเกษตรกรรายใดเนี่ยมีความต้องการที่จะปลูกพืชหลังนา เพราะว่าพืชส่วนใหญ่ตรงนี้ที่เกษตรกรเลือกก็จะเป็นถั่วเขียว สภาพพื้นที่เขาเหมาะสมที่จะปลูกได้แล้วเขาก็ชอบที่จะปลูก แต่บางส่วนนี้ก็เว้นปลูกไป แล้วก็ปลูกข้าวพร้อมกันในพื้นที่ชลประทานเดียวกัน เพื่อให้การดูแลรักษาแล้วก็การบริหารจัดการน้ำเนี่ยทำได้สะดวกนะเพราะว่าโครงการของเราเนี่ย ก็จะไม่ทำซ้ำพื้นที่เราจะเป็นการนำร่องให้เกษตรกรเห็นประโยชน์ ในส่วนของเกษตรกรเองเนี่ยต้องเกิดประโยชน์แน่นอนนะว่าเขาเนี่ยมีการที่จะพักนาอย่างน้อยเนี่ย1ครั้งก็คือปลูกข้าวปีละ2ครั้ง ก็จะทำให้ โรคหรือแมลงเนี่ยก็ไม่มีพืชอาศัยนะครับ อยากจะเชิญชวนให้เกษตรกรทุกท่านนะฮะที่ เห็นประโยชน์ตรงนี้นะครับ ก็เข้ามาร่วมในการจัดระบบการปลูกข้าวนะครับ โดยปลูกข้าวปีละ2ครั้ง แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็ปลูกพืชหลังนา หรือว่าพืชปุ๋ยสดสลับนะครับหรือว่าจะแทนที่จะปล่อยพื้นที่ให้ว่างไว้นะครับ ตรงนี้ก็จะเกิดประโยชน์
คุณผู้ชมก็จะเห็นแล้วนะครับว่าโครงการจัดระบบการปลูกข้าวปีละ2ครั้งนั้นเป็นโครงการที่ชาวนาและประเทศชาติได้รับผลประโยชน์โดยตรงครับทั้งในด้านการบริหารจัดการน้ำที่เป็นระบบลดความเสี่ยงต่อภาวะแห้งแล้งหรือน้ำท่วมเป็นการช่วยลดต้นทุนการผลิตและเพิ่มผลผลิตข้าวให้กับชาวนาดินก็มีความอุดมสมบูรณ์ขึ้นครับลดการระบาดของศัตรูข้าวตลอดจนช่วยรักษาระบบนิเวศในนาข้าวให้กลับคืนสู่สมดุลนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นการคืนความสุขให้กับชาวนาที่จะสามารถประกอบอาชีพชาวนาได้อย่างยาวนานและมั่นคงครับ